สวัสดีครับ
นี่ครับ อันนี้เป็นวงจรของแรมนะครับแรมประกอบด้วย IC 74125 74139 แล้วก็ 7474 นะครับ อันนี้เป็นวงจรของแรม ดูอันนี้เป็นสาย อะไรนะ
Enable Write
enable write อันนี้เป็น enable read
ใช่
อันนี้เป็นสวิตช์ควบคุม read write write ตัวนี้ write ตัวนี้
Write อ่า
read
อ่า
อันนี้เป็นสาย data bus นะครับ
อ่า
เดี๋ยวดูการทำงานต่อไปนะครับ
การทำงานของมันก็คือ เราจะเลือกที่ตำแหน่งการทำงานก็คือ ตอนแรกเราทำที่ write ก่อน คือการป้อนค่าเข้าไป โดยใช้สาย Data Bus ในตำแหน่งแรก ตำแหน่ง 00 ผมป้อนให้มันเป็นไฟ 10 เข้าไป เราจะเอาสาย enable write ไปเสียบ ไฟจะเปลี่ยนเป็น 10
10 10 1 0
ต่อไปจะเป็นตำแหน่ง 01 คือตำแหน่งที่ 2 ผมจะให้มันเป็นไฟ 00 ผมเอาสาย enable write ไปเสียบไว้
1 0 0
ไฟก็จะกลายเป็น 00 ต่อไปในตำแหน่งที่ 3 คือ 10 ผมจะขอป้อนไฟเป็น 01 ผมจะขอป้อนไฟเป็น 01 คือเอาสาย enable write ไปเสียบ ไฟก็จะเปลี่ยนเป็น 01 ต่อไปตำแหน่งที่
0 1
4 ผมจะให้มันเป็นไฟ 11 พอไปเสียบปุ๊บ ก็จะกลายเป็นไฟ 11 ครับ
1 1
ต่อไปจะเป็นในส่วนของการ read เราต้องดึงสาย Data Bus ออกด้วย แล้วก็สาย Enable Read ออก ต่อไปจะสาย Enable Write ออก ต่อไปจะเป็นสาย Enable Read เอามาเสียบค้างไว้เลย โดยเราจะใช้สวิตช์ตรงนี้เป็นสวิตช์ควบคุมว่าเราจะอ่านที่ตำแหน่งไหน อย่างนี้เขียนว่าตำแหน่งที่ 00 00 มันเป็นไฟ 10 ไฟก็เลยติดเป็น
1
10
เหมือนกันในไป1 0
ต่อไปจะเป็นตำแหน่งที่ 01 ตำแหน่งที่ 2 ไฟเป็น 00 การแสดงผลก็เลยออกมาเป็น
0ก็ 0 0
00 ต่อไปในตำแหน่งถัดไปคือตำแหน่ง 10 คือตำแหน่งที่ 3 ไฟตรงนู้นคือเป็น 01 ผลออกมาก็เลยกลายเป็น 01 ต่อไปในตำแหน่งที่ 4 คือ 11 คือเป็นไฟ 11 ผลออกมาก็เลยเป็นไฟติด
เนี่ย1 1
2 ดวง 11 ครับ ขอบคุณมากครับ